แล้วเอาเร็วเร็ว โอ้ย
ก็แม่บอกเอาเร็ว
เตะโดนหน้าแม่ซะล่ะเอ้ย เอาเยอะเอ้ย
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ
ก็นิ่งนะเนี่ยเออ แรงแผ่วลงแล้ว แรงน้อยลงละเอ้ย
กลัวโดนถอด
อ่าก็เตะอย่างเงี้ย เออ
เอาลูก
โยก โอ้ย เออ เออ เดี๋ยวก็ขาใหญ่เดี๋ยวก็ขาใหญ่ข้างเดียว
ทำไมมันต่ำลงเรื่อย
<laughs> ข้างนี้เตะไม่เป็นใช่ไหมไม่ถนัดใช่ไหม ขาขาใหญ่ข้างเดียวนะ
ๆนี่ เตะ เตะข้างนี้เป็นข้างนี้
นี่ <laughs> ข้างนี้
ต่อย ต่อยข้างนี้เป็น ว้าวต่อยเก่งเลยดูนี่
<laughs> เหมือนคนไม่ เตะได้ข้างเดียวเหรอลองดิอ่ะ
นี่ข้างนี้เตะไม่ได้เตะไม่ได้ไอ้ต่อยไม่ได้
เออ
ต่อยได้เตะได้
เอาลองดิ โอ้ย โอ้ย มาแรงเหลือเกิน
บอกนิดเดียว
เบานิดเดียวเหรอ
หยิบออกหน่อยจะเตะนี้
ก็หนูเอามาไว้เองเนาะเอ้ย เออ
ทำไมมันต่ำลงอ่ะ
มันจะโดนน้ำปวดแขนแล้วเนาะโอ้ โอ้ย
น่ะ
เอามันปวดแขนแล้วอ่ะ โอ้ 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 ข้างนี้เตะไม่เป็นข้างนี้เตะไม่เป็น อันนี้ก็เรียกว่าตบแล้วตบแล้วตบแล้วนะเออ
ต่อย
เอา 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 แขนฉันเนี่ยปวดแล้วแขนฉันอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเตะโดนเขาอะ
อ๋อ ไม่เตะอย่างนี้ เนี่ยเตะอย่างเงี้ย
โอ้ยแขนปวดเลยจริงๆอะเอาแล้ว โอ้ยเจบ อืม อืมอืม อืม เอาอย่างนี้ได้ไหม
ฮะ
มันปวดแขน
ได้ได้
มันปวดแขนแล้วอะ เอา เอา เกินไปไหมเนี่ยเกินไปไหมเนี่ย อืมเอา ตลกแล้วเธอ เอาเข้าไป เข้าไป มันสบายเกินไปไหมเนี่ย เทควันโดอะไรเนี่ย เทควันโดอะไรสบายเกิน เอาเข้าไป เอา ตัวถีบมันทำไมล่ะ ถีบมันทำไมล่ะ เออ เอามันเกินไปไหมเนี่ย เอานอนเล่นเทควันโดมีที่ไหนเนี่ย อันนี้เป็นการวอร์มร่างกายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วครับท่าน โอ้ย โอ้ย โอ้ยเตะให้มันเป็นเรื่องดีเอาเอา เอาเธอถูพื้นแล้วนั่นน่ะ หมดแรงแล้วเหรอคะเอา เร็ว เร็ว โอ้ย แรงเหลือเกิน
เกจิด่า
โอ้ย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 
อู้
ไปไปมามาอุ้ยอะไรของเธอ อะไรของเธอ อ้าวอ้าวอ้าวมันมีด้วยเหรอแบบเนี้ยฮะมีด้วยเหรอ
ไอ้
มีด้วยเหรอแบบเนี้ยฮะ เทควันโดยุคยุคไหนเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ ดึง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 
ตา
ไม่เตะไม่ไหวแล้วตีคืนแล้วก็ตีคืนแล้วก็ตีคืน
เหมือนขี้ตีน
การ ว้าย ของใครล่ะ
ของแม่
อ้าวเร็ว เอ้ยเอ้ย
เตะไม่โดน เตี้ยสูง เอาจากต่ำไปสูง
อืม
อ๋อแต่สูงเลยนะ
เขาไล่ระดับอยู่เออ
อันนี้มันอยู่แต่ระดับเดิม
เอาเอาเด้อเอาเด้ออ่ะ อ่ะ อ่ะ เอาเตะให้ถึงดิ
มันต่ำลงแล้วเนี่ย
เตะให้ถึงดิเออเตะให้ถึงดิเอาเอา
ต่ำ
เอา เออเตะให้ถึงนะ เออเตะให้ถึงเลย โอเค
เอา
โอเคเอาเอาเอากระโดดขึ้นมากระโดดสองขาเลย เออ กระโดดขึ้นมาเอาท่วมหัวแล้วเอาขึ้นไปขึ้นไป เอาถึงแล้วเนี่ยเอา นี่เอาเข้ามา อี
ก็ถือจะตายสี
เออ เออ
หลังงานปีนี้เถอะ เธอจะตายปีนี้เถอะ
นี่ นี่
ท่านได้เยอะหรือทำ
อ่า
เบี้ยหัวมัน
เออเออ
มันต่ำ
แขนมันไม่มีแรงเนาะ เออเอา เอาเอา เปลี่ยนข้างแล้วเอา อืม ไอ้ยา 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 อันนี้เรียกว่าไอ้หนุ่มหมัดเมาเมาไปแล้วครับท่าน อะไรเนี่ย ให้หนุ่มหมัดเมา เออ โอ้ยกำหมัดนี่มันคือคือหน่อยสิ
มันบ่
เวลาตี
บ่มีการมวย
เออ
ระวังมือ
ตีลังกาเตะไม่ใช่แล้วไอ้เด็กคนนี้ตีลังกาเตะเลย
มันมีการมวยมันบ่
อะไรวะนะที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ตีลังกาเตะไม่ใช่นอนลงไป อะไรของเธอ
เตียงกาเตะ
อะไรของเธอชมพู เอาเอา
อ่ะก็เตียงกาเตะ
เออ
โอเค
หมดแรงแล้วล่ะหมดแรงยัง
ยัง
เอาเร็วเร็วลุกขึ้น วิยุงยุงยุงตียุงก่อนแล้วกันตียุงยุงอยู่ข้างหลังเธอน่ะหนูดูอยู่ข้างหลังหนูน่ะไม่ใช่อยู่นู้นอยู่ไกลๆนู่น
ตี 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 ตีคือ
นี่มาตีอะไรเนี่ย เอาเร็วๆดิ
ก็ตีดิ
เร็ว ตีอะไรล่ะ
ตียุงไง
นี่ตีแล้วเรียบร้อย
แค่นั้น
เอาโอ้ยตาย มาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้มันแน่นเกินถอด
มามา ก่อนที่ข้าพเจ้าจะหมดแรงมาเร็ว อะไรกัน เอาเร็ว ไอ้ยอเอ้ยยอ
แกนหัวไป
เกลียด
มันไม่ใช้
เอาแล้วทำไมเอาออกทำไมล่ะ
มันต้องเหมือนน่ะ อันนี้มันคือ
เออถ้ามันไม่ผูกมันก็ไม่เหมือนที่ตาบอกมันก็ไม่ไม่คือสิ
ในมันคือในกระเป๋ามันมีเข็มกลัดได้ไง
เอามา ไม่รู้อ๋อตั้งแต่วันนู้นที่ไปงานอะ พกไปด้วย โอ้โห
มันไม่มี
ใช่
โอ้ยโอ้ยอะไรของเธอ
มันไม่สายสายลม
เธอจะมาโชว์เลยตรงนี้
มันสายลมมันไม่
ฮะ
มันไม่สายลม
มีนั่นไงที่เชือกมัดอ่ะมานี่มานี่
เออตรงนั้น
เอ้ย
เอามานี่อันนั้นน่ะเชือกมัดเขาก็ไม่ยอมมัดเนาะ
ที่มันมัดไม่ได้
ทำไมจะมัดก็ได้ เห็นไหม ก็ไปกันหมดแล้วค่ะเอาเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว
ทำไมเสื้อมันขึ้นมา
เออมันเป็นอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนเธอตอนสามขวบนึงตอนนี้สิบขวบแล้วเธอ ซื้อตั้งแต่ตอนสามขวบอ่ะเออ
แต่ยังใส่ได้เลย
ตอนนั้นใส่ลุ่มล่ามไงตอนนั้นอ่ะซื้อมาใหญ่เกิน
ใต้หัว
เอ้ย
ฮะ
ไม่ข้างนู้นเตะไม่ค่อยเป็นเตะเตะเป็นอยู่ข้างเดียว
ใต้หัวใต้หัว เออติดเป็นทั้งสองนั่น
ตีลังกาอีกแล้วมันไม่ใช่แล้ว <laughs> ตาหนาวแล้วปิดแอร์ก่อนไป ปิดแอร์ก่อนตาหนาวแล้วไป แล้วนู่นนู่นนู่นนักมวยมาแล้วแล้วแล้วเอาแล้วแล้ว เร็ว <laughs> เอาเร็วเร็ว เร็ว อืม เอาเอาเอา เร็ว เอา โอ้ เอาตั้งใจสิ โอ้ยแค่นี้ แรงหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย หมดแรงแล้วใช่ไหม หมดแรงแล้วใช่ไหม เอาเร็ว
เอาต่ำลงหน่อย ต่ำลง
อืม
เอาอันนี้ลง
อืม
อันนี้ลง
แจ็คอะไรหรอ ส่งการส่งอะไรมาอีกอะว้าวย้อยตกใจหมดเลย โย่ เอ้ย เอ้ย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 โอ๊ยเตะมือกันทำไมเล่า เตะมืออ้าวเจ้า เอาเอาเอา เอา เอามันไปไหนอีกแล้ว อืมเอามียุงเข้ามาอีกแล้วนั่นน่ะหนึ่งตัว
ฮะจะเตะ
เออไปไปเธอหมดแรงแล้วไป
ยัง
เธอก็เล่นดีๆสิเธอก็ไปไหนแต่เธอเนี่ย อืม <laughs> เออ ลงไปทั่วเลยเอาเอาเอาเข้าไป เอา เอาเร็วๆสิ เร็ว อุ้ย
อันนี้เท่านะเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
เอาเท่าไหร่เออเอาเท่าไหร่อะ เฮ้ยอะ
อืม
ตั้งหัวตั้งหัว ตั้งหัวเลยอ่ะ เตะต้องให้มันโดนตรงนู้นเนี่ยเตะโดนมือแม่ เดี๋ยว
ไอ้ฉันชอบ
อืม อืม
นี่มันหัว
จะเตะถึงหรือเปล่าเธอ ก็นี่แหละก็อยู่ตรงนี้แหละนั่นแหละก็เท่ากันนั่นแหละพวกเธออย่าเวอร์
นั่นแหละ
เอาเอาไม่มีแรงละ หมดแรงละ หมดแรงละ
อืม
เออ เอากางเกงหลุดตูดอีก ซื้อแต่สามขวบยังจะมาหลวมอีกเอา เอา
วันนี้ครับวันนี้ย้ำนะครับว่า สิบเอ็ด คู่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือคู่ที่สี่
อะไรของเธอเนี่ย
จะอยู่ไปไหน ฮะ
อืมนั่นแหละ เอา
เตี้ยเกิน
ไปปิดแอร์ก่อนไปไปตาไม่ไหวแล้วตาหนาวดูตานี่ ไปเร็วๆตาหนาวแล้ว
เปิดน้ำเปิดขาว
ฮะ